เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม NutserX นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ กิจกรรมลงลิ้นนั่นเองนะครับ หรือว่ากิจกรรมดอกซากุระที่โปรยปลายนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปดูนะครับ มีอะไรใหม่บ้างนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin นะครับก็บอกได้เลยว่าคนเนี่ยก็ค่อนข้างจะขาย ID เทกันเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้ไม่รู้นะครับว่าจะเหลือผู้เล่นสักอีกกี่คนนะครับหรือว่าอาจจะมีการรวมเซิร์ฟเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามาแล้วนะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับก็อาจจะเอามาคั่นกลางระหว่างการอัปเดต patch ใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีแพ็คเด้งมาด้วยนะครับตอนเที่ยงวันนี้นะครับยังไงก็ติดตามด้วยแล้วกันสำหรับวันที่ 21 เดือน 2 ปี 2024 กับเกม Ragnarok Origin นะครับอ่ะโอเคนะครับใครที่อยากจะเติมเกมในช่วงนี้นะครับบอกได้เลยว่าพลาดกับร้านนี้ไม่ได้จริงๆนะครับกับร้าน Stella Gold Plus นะครับรับเติมเกมมือถือทุกชนิดนะครับราคาถูกรวมไปถึง Ragnarok Origin ด้วยนะครับบอกได้เลยว่าถูกกว่าการเติมเองแน่นอนนะครับใครที่อยากเติมเกมในราคาถูกๆนะครับเติมทีเดียวได้หลายแพ็คนะครับก็ติดต่อไปที่ร้าน Stella Gold Plus ได้เลยนะครับไปดูกันเลย โอเคนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของ Festival Event ใหม่ล่าสุดนะครับกับกิจกรรมนี่เลยนะครับ Wishing Tree นั่นเองนะครับหรือว่าซากุระที่โปรยปลายหรือว่ากิจกรรมลงลิ้นนั่นเองนะครับก็นี่เลยนะครับสำหรับในการเปิดตัวกิจกรรมนะครับก็เปิดตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ 21 จนไปถึงวันที่ 28 นะครับหลังจากนั้นนะครับอาจจะมีการอัปเดต patch ใหญ่เข้ามาอาจจะมีอาชีพใหม่เข้ามาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องติดตามชมกันเนาะโอเคนะครับก็หลักๆแล้วนะครับในตู้ก็จะมีของประมาณนี้เลยนะครับมีในส่วนของขนปุกปุยนะครับมีในส่วนของรูนนะครับเหรียญออฟนะครับแล้วก็เหรียญออฟแมวนะครับแล้วก็ในส่วนของเศษจิ๊กซอว์นะครับสีม่วงนะครับและรวมไปถึงในส่วนของขวดผงนะครับเอาไว้แลกทำของรูปปั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับ Paper Aster นะครับก็คือในส่วนของการแลกการ์ดม่วงนั่นเองนะครับอันนี้นะครับบอกได้เลยว่าสามารถเลือกไอเทมดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับ1ชิ้นอันนี้ถือว่าดีมากๆนะก็ใครที่ยังไม่มีพวกในส่วนของ Orc Archer นะครับก็สามารถที่จะมาแลกได้นั่นเองนะครับแต่ก็ต้องรุ้นอีกทีว่าจะดวงดีหรือจะดวงร้ายนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของที่ตีบวกนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะตีบวกแบบเบิ่มๆนะก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับบอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับดียังไงนะครับมาดูกันนะครับสำหรับในส่วนของอัตราที่ได้รับนะครับก็ตามนี้เลยใช่ไหมครับมันจะมีอยู่อันนึงนะครับ Wish Box Polling 2 นะครับก็จะเป็นในส่วนของเรานะครับสามารถเลือกไอเทมได้ตามนี้เลยนะครับซึ่งในส่วนของไอเทมตามนี้เนี่ยคือมันดีมากๆนะครับแล้วก็กล่องอันนี้นะก็มีเปอร์เซ็นต์เข้ามาแล้วนะครับก็คือเราสามารถทำการสุ่มนะครับย้ำนะครับว่าเป็นการสุ่มเท่านั้นนะครับลองดูดีๆนะครับการ์ดม่วงเนี่ยมีโอกาสได้อยู่แค่ 0.01% เท่านั้นนะครับถือว่ายากมากๆนะครับอันนี้ก็ถือว่ามันไม่คุ้มนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากจะเติบโตจริงๆนะผมแนะนำเป็นพวกของตีบวกนะครับหรือว่าของการแตกนะครับรวมไปถึงในส่วนของขนนกสีขาวเนี่ยน่าจะคุ้มกว่านะครับมูลค่าของมันนะครับก็ตกอยู่ที่อันละ100ใช่ไหมครับ25อันนะครับก็ใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 2,500 เลยนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆเพราะฉะนั้นนะครับการแลกขนนกเนี่ยผมมองว่าคุ้มที่สุดนะครับณตอนนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือรูปปั้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันนะฮะสำหรับผมแล้วนะครับผมขอเลือกเป็นกล่องขนนกขาวแล้วกันนะครับ25 อันเนาะก็มาดูกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของการเปิดลิ้นนะครับหรือว่าการใช้ไอเทม1ชิ้นเนี่ยนะครับกิจกรรมนี้นะครับสามารถที่จะสุ่มฟรีนะครับทั้งหมด 5 ครั้งเลยในช่วงเวลากิจกรรมนะครับก็ตลอดวันที่ 21 ถึงวันที่ 28 เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเปิดได้แค่ 5 ครั้งเท่านั้นนะครับไม่ใช่วันละ 5 นะครับก็คือทั้งกิจกรรมได้ 5 รอบนะครับอ่ะมาดูกันนะครับสำหรับใครที่จะเปิดนะครับก็กดได้เลยนะครับฟรีไปเลยนะครับอันนี้ผมกดไปแล้วนะครับ5รอบหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้เพชรในการซื้อลิ้นได้นะครับหรือว่าในส่วนของใบซากุระได้นั่นเองนะครับซื้อทั้งหมด40 ครั้งนะครับก็จะเป็นเงินอยู่ที่ 2,000 เพชรนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับก็สามารถที่จะมาสุ่มได้เลยนะครับซึ่งนี่เลยนะครับค่าลักตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องใช้ 100นะครับถึงจะสามารถแลกในส่วนของ กล่องนี้ได้ 1 อัน ก็เป็นมูลค่าที่ค่อนข้างสูงมากนะสำหรับกล่องนี้นะแต่การเปิดครั้งนี้นะครับเราเพิ่มเงินอีกไม่กี่บาทนะครับเราก็จะได้กล่องนี้มาแล้ว ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะแต่ตอนนี้ผมมองว่าในส่วนของขนนกเนี่ยมันไม่ค่อยช่วยให้ตัวละครเราเติบโตมากเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบเท่ากับพวกเนบูรานะครับหรือว่าในส่วนของอย่างอื่นเนี่ยผมมองว่าน่าจะเติบโตได้มากกว่า เพราะว่าตอนนี้เมนหลักของตัวละครอ่ะอาจจะไม่ใช่ขนนกอีกต่อไปนะฮะโอเคนะครับ อันนี้ผมเปิดไปแล้ว 5 รอบใช่ไหมครับ ผมก็ทำการนี่เลยนะครับ ซื้อไปเลยนะครับ 40 อันนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ลิ้นมาทั้งหมด 40 นะครับ แล้วก็อันนี้ผมซื้ออีก 6 อันนะครับ เป็นเงิน 600 แมวโอเคนะครับ ผมมีอยู่ทั้งหมด 46 อันนะครับ ผมจะกดเปิดทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ ก็ของที่ได้รับประมาณนี้นะ โห ได้เหรียญในส่วนของ off fashion อย่างเยอะนะครับ กดไปอีกรอบครับ โอเคครับ ไม่ได้อะไรเลย อีกรอบครับ โอเค โอเคครับ ไม่ได้ครับ แล้วก็กดฟรีไป อย่างละ 6 รอบครับ โอ้โห โอ้โห โอ้อุ้ย โอเคครับ ได้กล่องมาแล้วนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้กล่องมาแล้วนะครับ ก็คือเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผมลองอุ้ยไปอ่ะ มันคือการเก็บครบรัก100นั่นเองนะครับ ก็จะได้กล่องนี้มาเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาแลกได้นะครับ ว่าเพื่อนๆอยากจะแลกอะไรนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ถ้าคุ้มจริงๆอะนะ ผมว่าน่าจะเป็นในส่วนของ รูปปั้น 12 อันกับในส่วนของขนนกขาวนะครับ25 อัน อันเนี้ยคุ้มสุดแล้วนะครับ ไม่รู้จะแลกอะไรแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะโชคดีนะครับ ได้ในส่วนของอัตรานะครับ ได้รับในส่วนของพวกของที่มันหายากๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ ว่า rate ตรงนี้มันเท่ากันหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือเหมือนมันจะให้เราล็อกเอาไว้แหละนะครับ ให้เปิดครบร้อย luck ร้อย luck ร้อย luck นะครับ ถึงจะสามารถได้กล่องตรงนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะใครอยากจะเติบโตก็สามารถที่จะไปทำการเติมเงินกับร้าน Stella Gold Plus ได้นะครับเอาโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในส่วนของกิจกรรม Festival Event ลงลิ้นนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin นะครับสำหรับวันนี้ผม NutserX ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ใครที่ยังเล่นอยู่นะครับ ก็สู้กันต่อไป ใครที่เลิกไปแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผม NutserX นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ เกม Ragnarok ไม่มีคนดูแล้ว สวัสดีครับ
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100%ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus